พาชมบ้านหลังใหญ่ในสไตล์ Dutch Colonial บนที่ดินแปลงขนาดกว่า 100 ตารางวา มีความหรูหราด้วย Double Volume Living and Dining Area กลางบ้านที่ให้ความโปร่งสบาย ในสังคมสุด Exclusive ที่เป็นส่วนตัวเพียงแค่ 28 ครอบครัว และยังสามารถเชื่อมต่อโซนสาทรได้ภายในเวลาเพียง 25 นาทีเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นินและทีมงานโฮมน่าอยู่พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการ THE MATIAS กาญจนาภิเษกเพชรเกษม 69 จากทางอัครบ้านและที่ดินกันค่ะ โดยโครงการนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ที่ได้บรรยากาศในสไตล์ตะวันตก มีความสวยงามมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม โดยภายในโครงการจะมีแบบบ้านมาให้เลือก 2 แบบด้วยกัน ได้พื้นที่ใช้สอยมาขนาด 303 ถึง 335 ตารางเมตร ได้ฟังก์ชันมา 4 ห้องนอน 4-5 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน และสามารถรองรับที่จอดรถได้ถึง 6 คันเลยค่ะ โดยบ้านของที่นี่เนี่ยจะมี walk-in closet ให้ในตัวห้องนอนทุกห้อง แล้วก็ยังมี double volume space ในส่วนของ living แล้วก็ dining area ทำให้บ้านดูโอ่โถง แล้วก็ดูมีระดับมากยิ่งขึ้นด้วย และภายในโครงการนี้เองนะคะ ก็มีพื้นที่ส่วนกลางจัดมาให้ใช้กันแบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ clubhouse แล้วก็สวนส่วนกลางขนาดใหญ่ โดยตอนนี้ราคาบ้านในโครงการจะเริ่มต้นที่ 18.5 ล้านบาทค่ะ ในเรื่องของทำเลที่ตั้งของโครงการนะคะ จะอยู่บนถนนบางบอน 3 หรือว่าถนนเพชรเกษม 69 นั่นเองค่ะ ซึ่งจากถนนเส้นนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อออกถนนเพชรเกษมหรือว่าถนนเอกชัยได้สะดวกมากๆ แล้วเราก็ยังสามารถใช้ซอยร่มไทรในการไปออกถนนกาญจนาภิเษกแล้วก็เชื่อมต่อเข้าถนนกัลปพฤกษ์นะคะ ตรงเข้าโซนสาทรได้ภายในเวลาเพียงแค่ 25 นาทีเท่านั้นเองค่ะและในวันไหนที่เราไม่ต้องการขับรถเองนะคะ เราก็อาจจะเรียกรถหรือว่าให้คนที่บ้านไปส่งที่ MRT สถานีหลัก2ก็ได้ เพราะว่าตัวสถานีเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับโครงการเองนะคะ ขับรถไปประมาณ 10 นาทีเศษๆก็ถึงแล้วค่ะ นอกจากนี้เนี่ยทำเลนี้ก็ยังเป็นทำเลที่ใช้ชีวิตได้ง่ายอีกด้วย เพราะว่าอยู่ใกล้ทั้ง M Life Store บางแค ซีคอนบางแค วิกตอเรียการ์เด้น รวมไปถึง Big C เพชรเกษม พวกโรงเรียนนานาชาติชั้นนำรวมไปถึงโรงพยาบาลก็มีอยู่ใกล้กับโครงการหลายแห่งเลยนะคะ เรียกว่าเป็นทำเลที่รองรับการใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนบรรยากาศจริงภายในโครงการจะเป็นยังไง เดี๋ยวนินพาเดินชมต่อจากนี้เลยค่ะ และก่อนอื่นฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยนะคะ สำหรับโครงการนี้นะคะจะพัฒนาอยู่บนแปลงที่ดินขนาดกว่า 12 ไร่ ซึ่งทางโครงการเองเนี่ยเน้นความเป็น private residence มากๆเลย เพราะว่าทั้งโครงการมีบ้านพักอาศัยอยู่แค่ 28 หลังเท่านั้นเองค่ะ ภาพรวมของโครงการนี้ถูกออกแบบมาในสไตล์ Dutch Colonial นะคะ ก็จะได้mood แบบสไตล์ตะวันตกเลย ตั้งแต่ที่ทางเข้าออกของโครงการก็จะถูกออกแบบมาเป็น main gate ขนาดใหญ่ มีป้อมรปภ.คั่นกลาง แล้วก็ติดตั้งกล้อง CCTV ให้เพื่อความปลอดภัย ซึ่งลูกบ้านของโครงการนี้สามารถเข้าออกได้ด้วยระบบ Easy Pass นะคะ เมื่อลูกบ้านมาถึงหน้าโครงการก็จะสามารถขับผ่านรั้วอัตโนมัติทั้ง 2 ชั้นเข้ามาด้านในโครงการได้อย่างรวดเร็วเลย ส่วนแขกที่มาจากภายนอกโครงการก็จะต้องทำการแลกบัตร แล้วก็ตรวจสอบความปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่รปภ.ก่อนทุกครั้งค่ะ พอเราเข้ามาด้านในโครงการแล้วนะคะ เราก็จะเห็นเลยว่าทางโครงการมีการปรับทัศนียภาพด้วยการออกแบบพื้นที่สวนขนาดใหญ่ให้อยู่ด้านหน้าโครงการเลย โดยสวนที่นี่ออกแบบมาในสไตล์ตะวันตกนะคะ บรรยากาศในสวนดีมากๆเลย มีการลงต้นไม้ขนาดใหญ่ให้ร่มเงา มีไม้พุ่มแล้วก็ไม้ดอกประดับทำให้บรรยากาศภายในสวนเนี่ยดูสดชื่นขึ้นนะคะ รอบๆสวนก็จะมีพื้นที่เป็นทางเดินให้เดินเล่นพักผ่อนได้โดยรอบ มีมุมสำหรับนั่งเล่นพักผ่อน แล้วก็จะมีศาลาอยู่กลางสวนนะคะ ในวันสบายๆก็สามารถพาครอบครัวมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันได้ค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน Clubhouse กันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นอาคารที่อยู่ด้านข้าง main gate ค่ะ พอเราขึ้นมาด้านในส่วนแรกเลยก็จะเจอเป็นห้องล็อบบี้นะคะ ภายในก็จะมีชุดโซฟาจัดไว้ให้เราสามารถนั่งพักผ่อนสบายๆกันได้ โดยปัจจุบันเนี่ยก็จะยังใช้เป็นส่วนของ sales office ของโครงการด้วยค่ะ ถัดมาจากล็อบบี้นะคะ ตรงเข้ามาด้านในก็จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเขาจะมีการออกแบบสระว่ายน้ำให้หลบมุมมาอยู่ด้านใน ซึ่งนี่นะค่อนข้างชอบการออกแบบแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าทำให้การใช้งานสระว่ายน้ำได้ความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สระว่ายน้ำของที่เนี่ยเขาออกแบบมาเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ มีการแบ่งโซนสระเด็กให้เพื่อความปลอดภัย ในส่วนของห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำนะคะ ก็จะมีการแยกโซนชายหญิงให้ ซึ่งตรงเข้าไปตามโถงนี้ก็จะเจอเลยค่ะ สำหรับฟังก์ชันบนชั้น 2 ของ Clubhouse นะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องฟิตเนสแล้วก็ Co-living Space ค่ะสำหรับห้องฟิตเนสแล้วก็จะได้พื้นที่ห้องมาขนาดใหญ่ บรรยากาศของห้องก็จะมีความโปร่งโล่งเหมาะสำหรับการออกกำลังกายเลย เพราะว่ามีหน้าต่างรับแสงธรรมชาติโดยรอบห้องนะคะ และในอนาคตทางโครงการก็จะนำเครื่องออกกำลังกายมาลงให้เต็มห้องก็จะครบครันตามการใช้งานเลยค่ะ ในส่วนของห้อง Co-living Space นี้เองนะคะ พอเราเข้ามาด้านในห้องแล้วเนี่ยก็จะมีมุมโซฟาสำหรับนั่งพักผ่อนอ่านหนังสือได้ และมุมด้านในก็จะเป็นมุมโต๊ะทำงานตัวใหญ่นะคะ จะมีปลั๊กไฟติดตั้งเอาไว้ให้หลายจุด ก็รองรับการใช้แล็ปท็อปนำแล็ปท็อปขึ้นมานั่งทำงานบนห้องนี้ได้เลย ซึ่งจุดนี้ก็สามารถรองรับได้หลายที่นั่งแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะพาไปชมบ้านตัวอย่างกัน นินขอแนะนำให้รู้จักกับแบบบ้านภายในโครงการทั้ง 2 แบบก่อนนะคะ ก็จะมีแบบบ้านเมมฟิสพื้นที่ใช้สอย 303 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 pantry 1 ครัวไทย 1 ห้องแม่บ้าน 6 ที่จอดรถ และแบบบ้านเมดิสัน พื้นที่ใช้สอย 335 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 Family Area 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 Pantry 1 ครัวไทย 1 ห้องแม่บ้าน และ 6 ที่จอดรถค่ะ สำหรับบ้านตัวอย่างที่นินจะพามาชมกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบบ้านเมดิสันได้พื้นที่ใช้สอยมาขนาด 335 ตารางเมตร โดยบ้านทุกหลังของที่นี่เนี่ยจะปลูกบนแปลงที่ดินขนาดกว่า 100 ตารางวาขึ้นไปค่ะ หน้าตาบ้านถูกออกแบบมาในสไตล์ Dutch Colonial นะคะ มีการใช้เป็นโทนสีครีม แล้วก็มีการแต่งผนังเป็นลายอิฐทำให้บ้านดูอบอุ่น แล้วก็จะมีการแต่ง facade หน้าบ้านรวมไปถึงหน้าต่างที่ดูสวยงาม แล้วก็ทำหลังคาเป็นทรง gable ค่ะสำหรับโครงสร้างบ้านของที่นี่เนี่ยจะใช้เป็นโครงสร้างผนัง precast นะคะทำให้บ้านมีความคงทนแข็งแรง และที่หน้าบ้านเนี่ยก็จะมีรั้วบ้านติดตั้งมาให้แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของบริเวณโรงจอดรถเนี่ยก็ออกแบบมาเป็นประตูรั้วเลื่อนเหล็กแบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีการออกแบบประตูเล็กสำหรับคนเดินเข้าออก นอกจากนี้ก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆติดตั้งมาให้นะคะ จะมีทั้งกริ่งออด มีไฟกริ่ง มีตู้จดหมายสกรีนเลขที่บ้าน แล้วก็มีตู้เก็บขยะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าไปดูด้านในบ้านกัน บ้านหลังนี้นะคะออกแบบมาเพื่อสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าที่จอดรถเนี่ยรองรับรถได้ถึง 6 คันเลยนะคะ โดยโครงสร้างพื้นเนี่ยก็จะมีการลงเสาเข็มแบบปูพรมให้ลึกถึง 6 เมตร แล้วก็จะทำผิวเป็นสแตมป์คอนกรีตสวยๆ ตามที่เห็นนี้เลยค่ะ พอเราตรงเข้าไปด้านในจะเห็นประตูทางเข้าบ้านรองนะคะ ซึ่งประตูนี้เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับโซน maid plaza ค่ะ การวางโซนนิ่งแบบนี้เนี่ยมีประโยชน์ตรงที่ทำให้แม่บ้านสามารถคอยสอดส่องดูแลบ้านได้สะดวก เวลาที่เราช้อปปิ้งกลับมาที่บ้าน แม่บ้านก็จะสามารถออกมาขนของแล้วก็ตรงเข้าห้องครัวได้สะดวกเลยนะคะ นอกจากนี้พื้นที่โรงจอดรถก็จะมีกล้อง Wi-Fi Camera ติดตั้งมาให้ 1 ตัวค่ะ ก็สามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลย ด้วยความที่ว่าบ้านของที่เนี่ยได้ที่ดินมาเยอะนะคะทำให้เราสามารถจัดสวนสวยรอบๆบ้านได้ตามแบบที่เราชอบเลย ส่วน main entrance ของบ้านก็จะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ซึ่งเขาจะมีการออกแบบประตูให้เซตเข้าไปด้านในตัวบ้านทำให้เราได้หลังคากันแดดกันฝน แล้วก็ทำให้บ้านเนี่ยเกิด depth ที่ดูสวยงามด้วย ซึ่งประตูทางเข้าบ้านเขาออกแบบมาเป็น French door นะคะ เป็นประตูบานเปิดคู่ใช้วงกบ UPVC ติดกระจกเขียวตัดแสง ซึ่งที่บานประตูก็จะมี digital door lock ของ Philips ติดตั้งมาให้ด้วย ตัวนี้ใช้งานได้ 5 ระบบนะคะ ก็จะเป็นการใช้คีย์การ์ด การกดรหัสผ่าน การสแกนลายนิ้วมือ รวมไปถึงการเปิดผ่านบนแอปพลิเคชันบนมือถือ แล้วก็การใช้กุญแจไข เราเข้าไปดูบรรยากาศในบ้านกันต่อเลยค่ะ เราเข้ามาด้านในบ้านกันแล้วนะคะ ซึ่งส่วนแรกเนี่ยเขาออกแบบมาให้เป็น foyer ก่อนเข้าสู่ living area ภายในบ้าน เรียกง่ายๆก็คือเหมือนเป็นจุดพักแขกนั่นเองค่ะ นินชอบการออกแบบแบบนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาช่วยทำให้พื้นที่ภายในบ้านได้ความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นสำหรับการจัดพื้นที่ส่วนนี้เราอาจจะวางเป็นม้านั่งสำหรับเปลี่ยนรองเท้าหรือว่านั่งพักคอย หรือว่าจะจัดเป็นของตกแต่งแบบนี้ก็ได้ทำให้บ้านดูสวยมากยิ่งขึ้นและจุดนี้เองค่ะ เขาก็จะมีหน้าจอทัชสกรีนของ Paradox ที่ใช้ควบคุมสัญญาณการขโมยระบบ Magnetic ติดตั้งมาให้ ซึ่งระบบ Magnetic เนี่ยเขาก็จะมีติดตั้งมาให้ในบ้านทุกหลังเพื่อความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งค่ะ ตรงเข้ามาด้านในบ้านนะคะ เราจะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ที่มีความโปร่งสบายเลย เพราะว่าทางโครงการมีการออกแบบแปลนบ้านให้เชื่อมต่อกัน ระหว่าง Living แล้วก็ Dining Area นะคะ จะเห็นว่าโดยรอบบ้านเนี่ยมีช่องแสงขนาดใหญ่รับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ และฝั่งหลังบ้านทั้ง 2 จุดก็จะมีประตูบานเลื่อน เปิดเชื่อมต่อกับเฉลียงชมสวนหลังบ้านได้ด้วย พื้นบ้านของที่นี่นะคะ จะปูด้วยกระเบื้องพอร์สเลนขนาด 60 x 60 เซนทำเป็นลายหินอ่อนแบบนี้ และฝ้าเพดานมาตรฐานของบ้านจะมีความสูงอยู่ที่ 2.8 เมตร แต่ในส่วนของ living แล้วก็ dining area จะเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านเลยก็ได้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าทางโครงการเขามีการออกแบบฝ้าเพดานให้สูงโปร่งแบบ Double Volume ทำให้บ้านดู grand แล้วก็มีความโอ่โถงมากด้วย แล้วก็ยังเป็นประโยชน์ในแง่ของการตกแต่งบ้านที่ทำให้มีความอิสระมากยิ่งขึ้น และการอยู่อาศัยในบ้านก็จะรู้สึกเลยว่ามีความโปร่งสบายไม่อึดอัดเลยค่ะ อย่างในส่วนของ living area นี้เองนะคะ ก็มีฝ้าเพดานที่สูงโปร่งถึง 4.4 เมตรแล้วค่ะ เราก็สามารถแต่งโคม chandelier สวยๆ แบบนี้ได้เลย โดยพื้นที่ห้องก็มีขนาดใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าเราจัดวางโซฟาดีๆเนี่ยรองรับได้ตั้งแต่ 6-10 ที่นั่งเลยค่ะ และถ้าเราต้องการติดตั้งทีวีด้วยเนี่ย ตรงนี้ก็วางเป็นชั้นวางทีวีได้ หน้าจอทีวีที่ติดตั้งได้นะคะ ใช้จอขนาด 70-80 นิ้วได้เลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีระยะดูทีวี 4 เมตรกว่าๆแล้วค่ะ ไปดูห้อง dining area กันต่อค่ะ สำหรับ dining area นี้นะคะ เรียกว่าเป็นจุดที่แกรนที่สุดของบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าพื้นที่ห้องเนี่ยมีขนาดใหญ่ แล้วก็มีฝ้าเพดานที่สูงโปร่งถึง 6.3 เมตรเลย ก็จะเชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่นพักผ่อนบนชั้น 2 ด้วย โดยพื้นที่นะคะก็สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 8-10 ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ และจากส่วนนี้เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับพื้นที่ pantry นะคะ ที่อยู่ด้านหน้าห้องครัวไทย ก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อนที่เชื่อมต่อกันสามารถเปิดส่งอาหารได้ด้วย พื้นที่ส่วนนี้เราก็สามารถดีไซน์เป็นบาร์เครื่องดื่มสวยๆ หรือว่าจะทำเป็นครัวฝรั่งแบบโชว์ไปเลยก็ได้ค่ะ เราเข้ามาด้านในห้องครัวกันต่อนะคะคุณผู้ชมสำหรับคนที่ชอบการทำอาหารเนี่ยน่าจะชอบห้องครัวของที่นี่เลยเพราะจะเห็นเลยนะคะว่ามีช่องแสงรับแสงธรรมชาติได้เยอะมากทำให้ห้องครัวดูสว่างแล้วพื้นที่ในห้องก็มีขนาดใหญ่มากด้วยบ้านตัวอย่างก็ทำเคาน์เตอร์ครัวมาให้เราดูเป็นไอเดียนะคะจะเห็นว่าวางเคาน์เตอร์ครัวได้ถึง3ฝั่งมีพื้นที่สำหรับการเตรียมอาหารได้เยอะมากๆเลยค่ะส่วนประตูฝั่งด้านหลังห้องครัวนี้นะคะเปิดออกไปก็จะเป็นในส่วนของโซนเมดพลาซ่าซึ่งเป็นพื้นที่โซน indoor นะคะมีพื้นที่ให้เราวางเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าเป็นส่วนที่มีห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำของแม่บ้านถ้าเราเปิดประตูออกไปฝั่งหน้าบ้านก็จะเป็นโซนโรงจอดรถฝั่งหลังบ้านก็จะเป็นโซนลานซักล้างกลางแจ้งนะคะเรียกได้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยวางโซนนิ่งในการจัดพื้นที่ใช้สอยได้ดีมากๆเลยค่ะ ด้านข้างห้องครัวนะคะก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างค่ะที่พื้นและผนังเขาจะตกแต่งด้วยกระเบื้องโทนสีเทามีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้ส่วนสุขภัณฑ์จะใช้เป็นของแบรนด์ American Standard ทั้งหมดค่ะก็จะมีอ่างล้างมือฝั่งบนเคาน์เตอร์สำเร็จรูปนะคะมีช่องเก็บของให้ใต้อ่างด้วยมีโถสุขภัณฑ์ระบบ Duo Flush แล้วเขาก็จะมีการเพิ่มโซน shower ขึ้นมานอกเหนือจากโซน Powder Room นะคะมีการติดตั้ง Shower Screen Hand Shower แล้วก็ Rain Shower ให้แบบนี้เราสามารถใช้เป็น Guest Bathroom ได้เลยไม่ต้องไปใช้งานปะปนกันกับพื้นที่ของคนในบ้านเรียกได้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีการจัดฟังก์ชันมาเพื่อความเป็นส่วนตัวสูงสุดเลยค่ะ สำหรับพื้นที่ฝั่งหน้าบ้านนี้นะคะจะเป็นในส่วนของห้องอเนกประสงค์ค่ะตรงเข้าไปด้านในก็จะมีห้องนอนชั้นล่างแล้วก็โถงบันไดสำหรับบ้านตัวอย่างนะคะเขาก็จะมีการติดตั้งประตูบานเฟียมกระจกให้แบบนี้นะคะแต่ของจริงแล้วเนี่ยเราจะปล่อยให้พื้นที่ห้องเปิดโล่งเชื่อมต่อกับโถงข้างนอกหรือว่าจะกั้นส่วนเป็นห้องส่วนตัวเพื่อแบ่งฟังก์ชันการใช้งานก็ได้เหมือนกันค่ะโดยพื้นที่ห้องนะคะก็มีความอเนกประสงค์เลยเพราะว่ามีพื้นที่ขนาดกำลังดีสามารถปรับเป็นห้องทำงานห้อง Family Room ห้อง Home Theater หรือว่าจะทำเป็นห้องสำหรับสัตว์เลี้ยงแบบนี้ก็ได้ทำได้ลงตัวเหมือนกันค่ะ เข้ามาภายในห้องนอนชั้นล่างกันต่อนะคะห้องนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับการจัดเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุที่อาจจะเดินขึ้นลงบันไดไม่สะดวกแล้วโดยพื้นที่ห้องก็มีขนาดใหญ่เลยค่ะวางเตียงนอนขนาด5ฟุตพร้อมกับโต๊ะข้างได้ลงตัวอีกฝั่งหนึ่งก็วางเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่กับโต๊ะเครื่องแป้งและถ้าใครที่ชอบดูทีวีตอนก่อนนอนนะคะจะเพิ่มทีวีแบบแขวนผนังที่ฝั่งปลายเตียงด้วยก็ได้และในห้องนี้เองก็มีห้องน้ำให้ในตัวด้วยโดยออกแบบมาเป็น stepless bathroom ค่ะซึ่งก็คือจะเป็นพื้นห้องที่เสมอกันหมดเลยเพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถใช้งานได้สะดวกและปลอดภัยโทนการตกแต่งในห้องก็จะเหมือนกับห้องน้ำชั้นล่างเลยค่ะก็จะมีอ่างล้างมือโถสุขภัณฑ์แล้วก็โซน shower ให้ครบตามการใช้งานค่ะ นอกจากนี้นะคะบริเวณด้านข้างโถงบันไดก็จะมีห้องเก็บของมาให้ด้วยค่ะเขามีการออกแบบประตูห้องสูงเท่ากับประตูมาตรฐานนะคะ พื้นที่ภายในห้องเก็บของก็มีขนาดใหญ่แล้วก็มีความสูงฝ้าเยอะพอสมควรทำให้เราสามารถเก็บของได้เยอะแล้วก็เดินเข้าออกได้สะดวกด้วย ส่วนบันไดทางขึ้นชั้น 2 นะคะ ใช้โครงสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กปิดผิวด้วยไม้ยางประสาน ข้างบนจะเป็นยังไงเราขึ้นไปชมกันเลยค่ะ สำหรับพื้นที่บนชั้น 2 นี้นะคะ จะปูด้วย SPC ลายไม้ค่ะทำให้บรรยากาศดูอบอุ่น ฟังก์ชันบนชั้นนี้เนี่ยก็จะมีห้องนอนทั้งหมด 3 ห้อง พร้อม walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำในตัว แล้วก็จะยังมีในส่วนของ Family Area ที่เชื่อมต่อกับ Dining Area ที่อยู่ตรงชั้น 1 นะคะ พื้นที่ของ Family Area ก็มีขนาดใหญ่ ถ้าจัดเป็นห้องพักผ่อนของครอบครัวก็วางชุดโซฟารองรับได้ 5-6 ที่นั่งสบายๆเลยค่ะนอกจากนี้ก็ยังใช้เป็นมุมอเนกประสงค์ทำเป็นห้องทำงานส่วนตัวหรือว่ามุมสำหรับออกกำลังกายก็ได้ค่ะ เรามาดูห้องนอนกันต่อนะคะ เริ่มจากห้อง Master Bedroom กันค่ะ พื้นที่ห้องนี้จะมีขนาดใหญ่ที่สุด แล้วก็จะเห็นเลยว่ามีความกว้างขวางมากๆ พอเราเข้ามาด้านในห้องนะคะ ส่วนแรกเราสามารถจัดเป็นมุมนั่งทำงานส่วนตัวขนาดใหญ่ได้เลย แล้วก็วางเป็นมุมนั่งพักผ่อนสำหรับนั่งอ่านหนังสือได้ด้วย เข้ามาด้านในนะคะวางเตียงนอนไซส์ 6 ฟุตพร้อมกับโต๊ะข้าง 2 ฝั่งได้สบายๆเลยค่ะ และเราก็ยังสามารถเพิ่มมุมนั่งดูทีวีฝั่งปลายเตียง เป็นสตูกับชั้นวางทีวีแบบนี้ได้ลงตัวเลยนะคะ นอกจากนี้บ้านหลังนี้เนี่ยก็จะยังมีมุม bay window ทำเป็นโซฟานั่งสบายๆสำหรับอ่านหนังสือได้แบบนี้นั่งพักผ่อนได้ดีเลยค่ะ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นกิมมิคของแบบบ้าน Dutch Colonial เลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะช่วยเพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้ภายในบ้าน แล้วก็ยังช่วยเพิ่มมิติให้กับงาน Exterior ทำให้บ้านยิ่งดูมีสไตล์มากยิ่งขึ้นค่ะ ตรงเข้ามาด้านในห้องนะคะ ก็จะเชื่อมต่อกับส่วน walk-in closet ค่ะ มีพื้นที่ขนาดใหญ่เลย สามารถ built in เป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่ได้แบบนี้ ตรงเข้าไปก็จะเชื่อมต่อกับห้องน้ำในตัวนะคะ ซึ่งจะเป็นห้องน้ำแบบ full function เลย ได้ครบมาทั้งอ่างล้างมือ โถสุขภัณฑ์ซึ่งอัปเกรดให้เป็นรุ่นอัตโนมัติ มีโซน shower ที่ติดตั้ง shower screen ให้เรียบร้อยนะคะ และที่เพิ่มขึ้นมาให้ก็คือจะเป็นอ่างอาบน้ำแบบ free standing ค่ะ ดีไซน์สวยเวลาที่เรากลับมาจากทำงานเหนื่อยๆอยากพักผ่อนนะคะ ก็มาเปิดน้ำอุ่นนอนแช่น้ำจุดเทียนหอมเพิ่มด้วยก็ได้ ก็จะช่วยให้เราสามารถหลับสบายได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูห้องนอนอีก 2 ห้องที่อยู่อีกฝั่งของบ้านกันต่อนะคะ เริ่มจากห้องที่อยู่ฝั่งหน้าบ้านกันค่ะ โดยพื้นที่ห้องแล้วเนี่ยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง master bedroom เลยก็ได้นะ วางเตียงนอนไซส์ 6 ฟุตพร้อมกับโต๊ะข้าง 2 ฝั่งได้ลงตัว และที่ฝั่งปลายเตียงนี้เองนะคะทำเป็นมุมนั่งดูทีวีขนาดใหญ่ วางโซฟาตัวใหญ่ได้แบบนี้เลย แล้วก็ยังทำเป็นมุมนั่งทำงานส่วนตัวได้ด้วย ตรงเข้าไปด้านในนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ walk-in closet ที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำในตัว ซึ่งก็จะมีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้ให้แล้วค่ะ สำหรับห้องนอนที่อยู่ฝั่งหลังบ้านนะคะ ก็จะมีความกว้างกว่าเล็กน้อย พื้นที่ของห้องก็วางเตียงนอนไซส์ 6 ฟุต ทำมุมนั่งพักผ่อนดูทีวี แล้วก็มุมนั่งทำงานส่วนตัวได้ และตรงเข้าไปด้านในห้องก็จะมี walk-in closet ขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำในตัวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมเราดูรายละเอียดของโครงการ THE MATIAS กาญจนาภิเษกเพชรเกษม 69 กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โครงการนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะๆ บนแปลงที่ดินแปลงใหญ่ที่ทำเลเนี่ยยังอยู่ใกล้กับตัวเมือง สามารถเชื่อมต่อโซนสาทรได้สะดวกนะคะ ถือว่าเป็นทำเลที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับคนที่ทำงานในตัวเมือง แล้วก็กำลังมองหาบ้านสำหรับการขยับขยายครอบครัว เพราะว่าจากทำเลนี้นะคะ สามารถเดินทางไปทำงานได้สะดวก แล้วก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้ง่ายจากสิ่งอำนวยความสะดวกโดยรอบด้วยค่ะ สำหรับตัวบ้านของโครงการนี้เองก็จะเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่ที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ โดยตัวบ้านเองเนี่ยก็จะมีการวาง layout ได้ดีเลยค่ะ บรรยากาศภายในบ้านมีความโปร่งโล่งอยู่สบายจากพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ บ้านเนี่ยก็มีความเป็นสัดส่วนดีเลยนะคะ มีการแยกโซนห้องครัวกับห้องของแม่บ้านเนี่ยออกไปจากพื้นที่การอยู่อาศัยของบ้านนะคะ แล้วก็ยังเป็นบ้านที่สามารถรองรับผู้สูงอายุได้อีกด้วย ในส่วนของบรรยากาศการอยู่อาศัยภายในโครงการนี้บอกเลยว่าได้ความเป็นส่วนตัวมากๆ เพราะว่าทางโครงการเขาเน้นความเป็น private residence นะคะ รองรับเพียงแค่ 28 ครอบครัวเท่านั้น แล้วก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางจัดมาให้ใช้งานกันแบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Clubhouse แล้วก็พื้นที่สวนส่วนกลางขนาดใหญ่ค่ะ โดยตอนนี้ราคาเริ่มต้นของบ้านภายในโครงการก็จะอยู่ที่ 18.5 ล้านบาท และมีค่าส่วนกลาง 35 บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจโครงการนี้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 082-491-8995 โดยสำนักงานขายของโครงการก็จะเปิดทำการตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็น สามารถ walk in เข้ามาชมโครงการก็ได้เช่นกันค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของโครงการ THE MATIAS กาญจนาภิเษกเพชรเกษม 69 ถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ผมน่าอยู่ Channel เอาไว้ด้วยนะคะ นอกจากนี้คุณผู้ชมก็ยังสามารถติดตามพวกเราผ่านช่องทาง www.homenayou.com Facebook Fanpage homenayou.fc และที่ TikTok homenayou อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ในครั้งหน้าพวกเราจะพาไปชมที่ไหนก็ต้องลองติดตามชมกันค่ะ ในวันนี้นินและทีมงานโฮมน่าอยู่ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ